สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ข่าวด่วนนะครับ เอฟ ซี ครับ ข่าวด่วนล่าสุดนะครับนะ เราก็ต้องให้ความเป็นธรรมนะครับนะ กับทุกๆคนนะครับนะ เพราะฉะนั้นวันนี้ เอฟ ซี ครับนะ ข่าวด่วนล่าสุดเรื่องนี้ครับ เอฟ ซี ครับนะ อ่า พี่โจนะครับนะ ได้ประกันตัวนะครับ ปกรณ์ นะครับ ได้มาประกันตัวนะครับ ออกจาก ศาลนะครับ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนะ นะครับ ล่าสุดนะครับนี่ครับเป็นการที่นะครับนะ ที่ศาลจังหวัดชลบุรีนะครับได้ประกันตัวที่ศาลจังหวัดชลบุรี เราก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับเขานะครับนะดีครับเนี่ยครับลูกผู้ชายนะครับผิดก็เข้าสู่กระบวนการ ยุติธรรมนะครับทุกท่านนะครับนะเราเป็นประชาชนเราสามารถติชมได้อย่างคลิปนี้ผมก็สามารถติชม นะครับเราไม่ได้ไปใส่ร้ายกันนะครับวันนี้นะครับเขาได้ทำการเข้าสู่กระบวนการ ยุติธรรมนะครับ โดยการสู้คดีก็ว่ากันไปตามเนื้อเนื้อเนื้อข้อหาเนื้อคดี นะครับในเมื่อพี่โจบอกว่าตัวเองไม่ได้ไม่ได้ฉ้อโกงไม่ได้ลักทรัพย์ ก็ไม่เป็นไรเพราะว่า ข้อหามันเป็นมาแบบนี้ นะครับล่าสุดนะครับนะ ฝากทนายไว้ด้วยนะครับนะทนายเทวดา ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยครับคดีนี้สู้จนผมได้รับการประกันตัว ไม่ต้องติดสักวันขอบคุณทุกๆกำลังใจแล้วผมจะขอบคุณทุก ขอบคุณอย่างเป็นทางการในวันในวันที่ไลฟ์สดนะครับแฮชแท็กเพื่อนพ้องน้องพี่ไม่เคยทิ้งกันนี่ครับสิครับนะเป็นการโพสต์ล่าสุดนะครับของปกรณ์นะครับล่าสุดได้ออกมาแล้วนะครับนะก็ดีครับออกมาก็ได้เข้าสู่กระบวนการนะครับนะแล้วก็อย่าไป หลบหนีอีกเพราะว่าเราเข้าสู่กระบวนการมันเป็นทางออกที่ดีของเรา นะครับ นะเป็นทางออกที่ดีของเรานะครับนะก็เป็นสิ่งที่ดี นะครับก็ว่าไปตามขั้นตอนกระบวนการนะครับนะนะครับคุณเป็นคนสาธารณะนะครับเราก็สามารถติชมได้นะครับผิดก็ว่ากันไปตามผิดถูกก็ว่ากันไปตามถูกนะครับวันนี้ก็ได้มีการปล่อยตัวนะ อ่าปล่อยตัวนะครับชั่วคราวนะครับพี่โจปกรณ์ นะครับได้ออกมาเป็นที่เรียบร้อยจากศาลจังหวัดชลบุรี นะครับทุกท่านนะครับนะเพราะฉะนั้นนะครับวันนี้ก็ต้องว่าไปตามนั้นนะครับก็ มีคงจะมีคนช่วยนะครับนะมีคงจะมีคนช่วย ถึงค่าเงินค่าประกันตัวนะครับก็ว่ากันไปอย่างน้อยพี่ก็ยังยืดอกนะครับยอมรับความจริงนะครับก็ ถือว่าแมนพอ นะครับลูกผู้ชายพอ เอฟ ซี ที่เข้ามานะครับกรุณาคอมเมนต์ให้สุภาพด้วยนะครับเพราะว่าเพราะว่าต้องระวังนะครับคอมเมนต์นะครับอย่าไปไปด่าทอกันเพราะว่ามันจะทำให้เรานะครับถูกฟ้องได้ถูกอะไรได้เพราะฉะนั้นเราต้องคอมเมนต์นะครับเราต้องให้ความเป็นธรรมเขาด้วยเขาออกมาแล้วนะครับเขาออกมา อ่า อยู่ข้างนอกแล้วประกันตัวมาแล้วเพราะฉะนั้นนะครับนะเราก็ รอดูต่อไปครับนะเรื่องคดีนี้เรายังติดตามต่อไปเราเป็นคนสาธารณะเราเล่นโซเชียลเราสามารถติชมได้แบบสุจริตเราไม่ได้ไปกล่าวหาเขาเราไม่ได้ใส่ร้ายเขา ในเมื่อเขาหาเขาโดนแบบนั้นนะครับเขาก็ต้องนะครับ น้อมรับความจริงนะครับถ้าเขาไปเสธนะครับถ้าเขาคิดว่าเขาไม่ทำก็แค่สู้แค่นั้นครับแค่นั้นเองนะครับไม่ต้องหลบหนีนะครับไม่ต้องหลบหนีนะครับเพราะฉะนั้นนะครับก็ขอนะ พี่โชคดีนะครับขอพี่โชคดีแล้วกันนะครับเพราะฉะนั้นนะครับวันนี้ครับนะก็เป็นข่าวด่วนล่าสุดจากศาลจังหวัดชลบุรี นะครับ เอฟ ซี หลายคนก็คงติดตามชมเรื่องนี้ นะครับติดตามชมเรื่องนี้นะครับก็ เมื่อเช้านี้นะครับได้มีการโพสต์นะครับต่างๆมากมายและตอนนี้นะครับนะเป็นกระแสโด่งดังที่สังคมให้ความสนใจเกี่ยวกับคดีนี้ นะครับว่าขั้นตอนต่อไปจะเป็นยังไงจุดจบจะเป็นยังไงตอนนี้ก็ล่าสุดก็ เขาก็ได้ประกันตัวออกมาแล้วนะครับนะคือเขาเป็นผู้แค่ถูกตั้งข้อกล่าวหานะครับ เขายังไม่ได้ผิดแต่ถ้าศาลมีคำสั่งว่าผิดก็ต้อง รับโทษกับสิ่งที่ตัวเองทำไปตอนนี้กำลังเข้าสู่ขั้นตอน กระบวนการในการสู้คดีนะครับต้องนำหลักฐานทุกอย่าง เข้าสู่กระบวนการยุติธรรมนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องรอรู้ต่อไปในอนาคตว่าจะสู้คดีนี้จะเป็นยังไงเราก็จะติดตาม เรื่องนี้มาให้ เอฟ ซี ประชาชนทุกคน ได้รับชมไปด้วยกันนะครับแล้วก็ติดตามกระแสข่าวนะครับให้ เอฟ ซี นะครับได้รับชมนะครับตอนนี้ก็คงจะไม่มีอะไรมากมายนะครับก็เขาก็คือนะครับก็ต้องมารายงานตัว นะครับต้องมารายงานตัวต่อศาลนะครับอยู่เป็นประจำ นะครับเพราะว่าเรานะครับตกเป็นผู้ต้องหาหรือถูกกล่าวหา นะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีสิทธิ์นะครับนะ นำหลักฐานจะคิดว่าเราไม่ผิดนะครับไปไปไปสู้ในคดีนี้ แต่ผมยังไงก็ดูๆแล้วในรูปแบบคดีนี้เนี่ยก็ต้องก็ต้องรอผลนะครับนะรอผล จากคดีต่อไปว่าจะออกมาบวกหรือลบสลับให้กับปกรณ์ นะครับจะบวกหรือลบ แค่นั้นครับเพราะฉะนั้นทุกท่านครับนะก็อ่านะครับดูต่อไปยาวๆนะครับแต่ทนายคนนี้ก็เก่งนะเออทนายก็เก่งนะที่อ่าสามารถงัด สามารถเอาเขาออกมาได้ประกันตัวมาได้ถือว่าไม่ธรรมดาเหมือนกันเพราะว่าเขาโดนทั้งสองหมายแต่ก็ยัง ประกันตัวออกมาได้นะครับแสดงว่าไม่ธรรมดาเหมือนกัน นะครับทุกท่าน <laughs> นะครับทุกท่านเราก็ยังติดตามนะครับเรื่องนี้ต่อไปนะครับทุกท่าน นะครับในเมื่อเขา เข้าสู่กระบวนการยุติธรรมเราต้องให้ความเป็นธรรมเขา เราจะไปกล่าวหาเขาเราจะไปอะไรเขาเพราะฉะนั้นนะครับนะ วันนี้นะครับก็ขอแสดงความดีใจที่ได้ประกันตัวออกมานะครับสู้ทำให้สังคมได้เข้าใจและมากมาย สมมติว่าผมเนี่ยนะครับถูกตั้งข้อกล่าวหานะครับผมก็ต้องสู้ถ้าเป็นผมผมจะไม่หนีหมาย ผมจะสู้ครับผมจะเข้าไปสู้แล้วก็ ผิดก็ว่าไปตามผิดถูกก็ว่ากันไปตามถูกแค่นั้น นะครับมีอยู่แค่นี้ครับนะเราไม่ต้องไปกลัวถ้ามีหมายศาลมานะครับนะนี่เป็นความรู้ครับเป็นความรู้ที่ผมทราบมาจากทนายว่า ถ้ามีหมายศาลหรือหมายตำรวจมาให้เราไปรายงานตัว ตามหมายถ้าไปไม่ได้ก็สามารถโทร นะครับเลื่อนได้นะครับโทรเลื่อนได้ นะครับแต่ถ้าเราสมมติว่าหมายศาลมาที่บ้านเราแล้วเราไม่อยู่บ้านหลังนี้ ทำยังไงต้องให้คนที่บ้านหลังนี้ นะครับบอกเราว่ามีหมายมานะมีหมายมา แต่ถ้ามีหมายมา แล้วคนที่บ้านไม่บอกนั่นนะครับทำให้เราซวยได้นะครับเพราะฉะนั้นก็ต้อง อยู่บ้านไหนก็ต้องให้ทางบ้านนั้นแจ้งว่ามีหมายมาให้เราไป ไปตามหมายนะครับไปรับทราบข้อกล่าวหาตามหมายอย่าไปหนีหมายเพราะว่าการหนีหมายเนี่ย นะครับโทษมันหนักนะครับมันมีอัตราโทษหนักนะครับเพราะฉะนั้นก็ฝากทุกท่านนะครับถ้ามีหมายมาให้ เป็นความรู้แล้วกันเป็นความรู้ให้สังคมนะครับว่าการถ้าเราหนีหมายเนี่ยมันจะเป็นโทษหนักนะครับแล้วก็ โอกาสที่จะต้องติดคุกเนี่ยค่อนข้างที่จะสูง นะครับเพราะฉะนั้นถ้ามีหมายมาให้เราไปตามหมาย นะครับให้เราไปตามหมายเพราะฉะนั้นก็ฝากทุกท่านด้วยนะครับนะนี่ก็เป็นคดีอุทาหรณ์ นะครับเตือนใจให้กับพี่น้องประชาชน นะครับได้อย่างดียิ่งดีเยี่ยมนะครับถึงการที่ พี่โจนะครับได้เข้าสู่กระบวนการยุติธรรมนะครับโจปกรณ์ นะครับได้เข้าได้สู่กระบวนการยุติธรรม นะครับแล้วก็ได้ประกันตัวออกมาอ่ะโอเคนะครับนะคลิปนี้ก็ฝากท่านเข้ามากดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามากดไลค์ให้ เข้ามากดเป็นกำลังใจให้นะครับ ก็ไม่เป็นไรที่ครับนะก็เขานะครับเข้าสู่กระบวนการแล้วเขาต่อสู้แล้วเราก็ต้องให้โอกาสคน ให้โอกาสแล้วก็ติดตามต่อไปว่าผลออกมาจะเป็นยังไง นะครับผมในฐานะประชาชนคนหนึ่งก็สามารถติชมได้อย่างสุจริตเราไม่ได้ไปกล่าวหาเขาเราไม่ไปใส่ร้ายเขาเพราะสิ่งที่เขาโดนเราอ่านตามเนื้อข่าว โอเคครับทุกท่านครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับสวัสดีครับ